EP นี้เราจะพามากินร้านอาหารในตำนานกัน เชื่อว่าคนที่เกิดในยุค 90 ทุกคนน่าจะรู้จักร้านนี้กันดี นั่นก็คือร้าน 13 เหรียญนั่นเอง วันนี้เรามากินที่สาขาบางใหญ่นะคะ อยู่หลังเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ จริงๆเขาก็มีอยู่หลายสาขา ที่นี่เวลาเปิด 9 โมงนะคะ เวลาปิดก็คือ 2 ทุ่มค่ะ บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตามสไตล์ของ 13 เหรียญนะคะ ส่วนนี้ก็คือเมนูของ 13 เหรียญนะคะ หน้าแรกก็จะมีประวัติความเป็นมาของร้าน signature ด้วย แล้วก็มีพิซซ่า สปาเกตตี้ สเต็กนะคะ มีพวกซุปด้วย ซุปเห็ด ซุปอะไร แล้วก็มีพวกยำด้วยนะคะ นี่คือเมนูหอยลายอบกระเทียมนะคะ แล้วก็มีขนมปังกระเทียมค่ะ เป็นเมนูในตำนานของร้านเลยนะคะ ส่วนนี้คือซุปเห็ดค่ะ อีกหนึ่งเมนูในตำนานก็คือไก่อลาสก้า ส่วนนี้คือสปาเกตตี้อบชีสนะคะ ส่วนพิซซ่าเราสั่งเป็นพิซซ่าฮาวายนะคะ อันนี้คือ pork chop ค่ะ เมนู signature นะคะ เมนูของเขาเนี่ยจานใหญ่มากๆเลยทุกจานเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูกันนะคะ นี่คือไก่มาเรนโก้ค่ะ และก็ pork chop นะคะ เราดูขนาดจานกันใหญ่มาก 2 จานใหญ่มาก นี่ไก่อลาสก้าค่ะ ใหญ่ไม่แพ้กัน นี่คือพิซซ่านะคะ ส่วนนี่สปาเกตตี้อบชีสค่ะ นี่แซลมอนสเต็กนะคะ จานใหญ่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองชิมหอยลายอบกระเทียมกันนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะชิมเปล่าๆให้ดูก่อน ใหญ่มากเลย มันเป็นหอยลายหลายๆตัวอยู่ในฝาหอยเชลล์อย่างนี้นะคะ รสชาติหอมมัน เค็มๆ อร่อยค่ะ คนชอบเนยนี่ต้องชอบมากแน่ เขาต้องมากินคู่กับขนมปังกระเทียมแบบนี้นะคะ ขนมปังเขาเนี่ยจะกรอบนอก นุ่มใน แล้วก็นุ่มๆเหนียวๆ อร่อยมากเลยค่ะ กินกับหอยลายอบกระเทียมเข้ากันมากเลยค่ะ ส่วนนี้คือสปาเกตตี้อบชีสนะคะ รสชาติดีมากเลย และนี่คือไก่อลาสก้าค่ะ เมนูในตำนานมาพร้อมกับสปาเกตตี้แบบนี้ ไก่เขากรอบมากเลยค่ะ ฟังเสียงนะคะ ว่าเวลาหั่นมันกรอบขนาดไหน รสชาติเข้ากันกับเส้นมากเลยค่ะ ตัวไก่เนี่ยจะมีซอสเห็ดราดให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีชีสอยู่ด้านบน ส่วนพิซซ่าก็ถาดไซส์ขนาดกลางนะคะ ชีสเยิ้มๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาชิมพิซซ่ากันค่ะ ก่อนอื่นก็ขอใส่ซอสก่อนนะคะ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกนะคะ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือออริกาโน่ค่ะ โรยลงไปเลยค่ะ ได้เวลาชิมแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ พิซซ่าเขาเนี่ย ตัวขนมปังนะคะ ก็จะนุ่มๆนะคะ เหนียวๆ แผ่นไม่หนาไม่บางค่ะ เอาเป็นว่าอร่อยมาก สู้กับร้านใหญ่ๆดังๆได้เลย ส่วนนี่ไก่มาเรนโก้นะคะ มันก็จะมีไก่ย่างค่ะ เป็นส่วนสะโพกนะคะ แล้วก็มีกุ้งด้วย แล้วก็มีเบคอนด้วยนะคะ แล้วก็ราดซอสนะคะ แล้วข้างบนก็จะโปะด้วยไข่ดาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ ชิมเนื้อไก่กัน หลักๆก็จะเป็นเนื้อไก่ จะบอกว่าไก่เนี่ยหนังกรอบนะคะ แล้วก็เนื้อไก่นุ่ม ซอสก็จะอร่อยมากเลย ซอสเขาจะออกคล้ายๆมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศ แล้วก็ใส่พวกเครื่องเทศอะค่ะ หอมๆ มาดูใกล้ๆกัน มันจะมีเบคอน มีไข่ดาว มีกุ้งนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศให้ซีกหนึ่ง คือรวมๆอร่อยอะค่ะ และนี่ก็เป็นเมนูในตำนานอีกหนึ่งเมนูก็คือผักขมอบชีสค่ะ ของเขาจะอร่อยมากเลยนี่ เดี๋ยวจะให้ดูชีสนะคะ มันยืดขนาดไหน คนที่ชอบชีสนี่ต้องชอบเมนูนี้มากๆแน่ อันนี้คือ pork chop นะคะ เดี๋ยวจะขอชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ pork chop เนี่ยเขาจะเนื้อนุ่ม แล้วก็เขาจะราดด้วยซอสเห็ดนะคะ รสชาติก็จะมันๆ เค็มเบาๆนะคะ ส่วนเบ็ดเสร็จนี่ราคาก็ถูกมากเลยค่ะ กินหมดไปแค่ 2,000 กว่าบาทเอง จานใหญ่ด้วย ราคาก็จะอยู่ที่ราคา 100 กว่าบาท จนถึง 300 กว่าบาท แพงสุดก็แค่ 369 บาทเองนะคะ ถ้ายังไงก็ลองมาชิมดูนะคะ ที่ร้าน 13 เหรียญ ร้านในตำนานนะคะ ราคาจับต้องได้ถูก แล้วก็จานใหญ่มากเลยค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ ถ้าชอบ EP นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กุ้งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ